ไม่ได้ชอบนะแต่รักเลยแหละ อ๋อ ชอบโดนด่าข่มเหรอชอบโดนด่าแบบกระเดาชำเราอย่างเงี้ยเหรอ แบบ ทำตัวไม่น่ารักหนูก็ตบ หนูงอนหนูก็ตบหนูโกรธหนูก็ตบถ้าหนูโคตรโกรธหนูถีบอะไรแบบนั้น ไหวเหรอ ทำไมคุณแฟนซาเวจจังเลยและและทำไมอ่ะซาเวจแล้วไม่ชอบเหรอถ้าไม่ชอบก็เลิกคบกันเลยไปเออคิดว่า ดาหาคนใหม่ไม่ได้เหรอดามีคนต่อแถวคิวยาวยาวข้ามประเทศเลยนะรู้ไหมอ่ะซาเวจแล้วซาเวจแล้วมันจะทำไมฮะ มันจะทำไม ทำไมร้านคาเฟ่นี้เถื่อนจัง หนูไม่รู้ หนูจะรู้ได้ไงว่าร้านไหนเถื่อนไม่เถื่อน แต่หนูว่าเถื่อนแน่นอนแล้วหนึ่ง คุณลูกค้าจะทานอะไรดี หนูขอทานเลือดบนหัวของคนขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นี้ได้ไหมคะบริกร ได้ไหมคะขอที่ว่ามันแว้นผ่านหน้าร้านไปเมื่อกี้นี้หนูขอกินเลือดบนหัวมันได้ไหมคะ หนูกำลังหิวเลือดมากๆเลย สนใจรับคนมัดผมให้ไหมถักเปียก็เป็นนะ เออไม่เป็นไรค่ะหนูเป็นคนชอบช่วยตัวเองนะคะ หนูเป็นคนชอบช่วยตัวเองค่ะเพราะงั้นไม่ต้องมาช่วยหนูนะคะ ประโยคฟังดูแย่มากอ้าว อะไรอะ หนูหมายถึงว่าหนูช่วยตัวเองได้คนอื่นไม่ต้องมาช่วยหนูมันแค่มัดผมเอง หนูหมายถึงว่าหนูมัดผมด้วยตัวเองได้ หนูหมายถึงช่วยตัวเองได้แบบนั้น อะไรอะ แต่ละคนทำหนูรู้สึกอายแล้ว คุณแม่ช่วยหนูด้วยเขาหาว่าหนูลามกอะ เขาหาว่าการที่หนูมัดผมด้วยตัวเองเป็นเรื่องลามก ประโยคไม่ได้แย่ คนที่คิดว่าแย่นั่นแหละใช่คิดอะไรที่หัวคิดอะไรที่หัวอยู่ฮะหนูถามจริง หลังๆเริ่มคิดแล้วหนูไม่ได้คิดละอะไรเลยนะตอนพูดอะ หนูแค่แบบเออหนูก็ช่วยตัวเองได้ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องมาช่วยหนู
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし。やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆。あ、あー。